สวัสดีวัยรุ่น นี่คือการรีวิว สามแปด super ของโค้ บอกไว้ก่อนว่าปืนกระบอกนี้ใช้กระสุนได้สองระบบ หนึ่งก็คือใช้กระสุนสามแปด super สองก็คือใช้กระสุนของ เก้ามม มาดูกัน ว่าการคัดปอก ระบบเป็นไงแน่นไหม ลองให้เห็นเห็นเลยแขวนจากแขวนด้านหลัง นี่แขวนคันหลังไว้แล้ว ถ้าระบบปืนไม่แน่น เราสวมแมกกาซีนเข้าอย่างนี้ต่อเข้าปั๊บ ถ้ากดสไลด์ลงปึ้งปืนลั่นได้เลย นี่ อืม ระบบปืนแน่น ไกง้างพร้อมยิง ดู กด safe ปั๊บเหนียวไกเลย เหนียวยังไงก็ไม่ออกเห็นไหม นี่คือปืนที่ระบบแน่น กด safe ลงปั๊บเข้าให้ สไลด์ออก กดแม็กไม่ต้องดึง สามหมื่นสาม ปืนระบบเนี้ย มึงหาได้มึงหาไปเลยมึงไม่ต้องมาซื้อกู